สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ 20 เมษายน 2563 วันนี้ครับ ผมมารีวิวเรื่องของ การแก้ไขนะครับ ตามที่คลิปครั้งก่อนที่เคยโพสต์ไปในเรื่องของปัญหาเจ้า Isuzu V-Cross 2020 อันนี้ตัว M นะครับ จะเห็นว่าถ้าครั้งก่อนเนี่ยใครที่เคยดูนะจะเจอปัญหาคล้ายๆกันเลยนะครับ อาจจะไม่ใช่แค่ตัว M ก็ได้ ตัวอื่นก็อาจจะเป็นในเรื่องของพวงมาลัยมีเสียงดัง แล้วตัวหน้าปัดตอนนี้ที่เห็นนะครับ หน้าปัดนาฬิกาเนี่ยมีปัญหาระหว่างตัวนี้หน้าปัดวิทยุ กับหน้าปัดเรือนไมล์ นาฬิกาเพี้ยนตลอดครับไม่ตรงกันเลย ซึ่งเดือนนี้เนี่ยของผมนะครับเป็นประมาณ 4-5 รอบตั้งอยู่นั่นแหละนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยไปเปลี่ยน ตัวนี้แผงหน้าปัดเรือนไมล์มาเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนของใหม่ด้วย แต่ก็ยังเป็น ซึ่งล่าสุดนะครับทาง Isuzu เองนะครับ แจ้งว่า ซอฟต์แวร์ได้ทำการอัปเดตเรียบร้อยนะครับ ให้ผมเนี่ย นำรถเข้าไปทำการอัปเดตได้ ผมก็เลยไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา วันเสาร์น่าจะวันเสาร์ที่ 18 นะครับ 2 วันแล้วนะครับ วันนี้มาเปิด ขึ้นมาปุ๊บปรากฏว่าโอเค ยังตรงอยู่นะครับ แต่เราก็มาลุ้นกันต่อนะครับว่าหลังจากที่อัปเดตไปแล้วเนี่ยจะมีปัญหาอะไร ตามมาหรือเปล่าก็คือเรื่องเดิมๆนั่นแหละนะครับ เรื่องของนาฬิกาไม่ตรงนะครับ แต่วันนี้ตรงเรียบร้อยนะครับ เท่าที่ดูตอนนี้ สำหรับใครๆที่ใช้อยู่นะครับ ถ้าดูคลิปนี้แล้วเนี่ยถ้ายังไม่ได้ไปอัปเดตเรื่องของซอฟต์แวร์ ไปที่ศูนย์ได้เลย ถ้าเกิดว่าศูนย์ที่คุณซื้อเนี่ยเขาไม่ติดต่อมา ผมเองศูนย์เขาก็ไม่ได้แจ้งมานะครับ แต่ว่าผมคุยกับทาง Isuzu เองนะครับผ่าน แอปพลิเคชัน LINE นะครับของ Isuzu นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า แอปพลิเคชันตัวไหนนะครับ หลายๆท่านน่าจะมีนะครับ นี่ครับ คือตัวนี้นะครับIsuzu Thailand นะครับ ปัญหาทุกอย่างนะครับ คุณถามในนี้ได้เลยนะครับ มีพนักงานคอยตอบอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เรื่องไหนที่คุณถามที่ ศูนย์แล้วไม่ได้คำตอบ ช่างที่ศูนย์อาจจะไม่ แนะนำไม่เต็มร้อยนะครับ คุณถามในนี้ได้เลยนะครับ อย่างในเรื่องของประตูอัตโนมัติ นะครับ ในเรื่องของสมมติเราติดเครื่องอยู่เนี่ย แล้วเราออกไปนอกรถ เราลงไปซื้อของแป๊บเดียว แต่ว่าเราไม่อยากดับเครื่องยนต์ แต่สามารถล็อก ประตูเนี่ยได้นะครับ ซึ่งถามที่ศูนย์สูว่ามันไม่ได้นะครับ ที่ศูนย์ยืนยันเหมือนกันหมดเลยครับว่ามันไม่ได้ ผมก็เฮ้ยผมเคยทำได้นะ ผมออกรถมาแรกๆเนี่ยผมล็อก ผมเดินไปเซเว่นรถผมล็อกเรียบร้อยแต่เครื่องยังติดอยู่นะครับ มันก็ได้แต่สักพักหลังจากนั้นเนี่ยบางทีมันก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ช่างบอกว่าไม่มีทางเป็นไปได้ ซึ่งผมเองเนี่ยนะครับเคยเช็ค ก็เลยเนี่ยเช็คไปที่ไลน์ของ Isuzu Thailand นะครับ ทางศูนย์ตอบมาว่าถ้าเป็นรุ่นนี้สามารถทำได้นะครับ แล้วเมื่อวันก่อนผมไปที่ศูนย์ผมก็เอาไปให้ช่างดูว่าเนี่ยครับช่างมันได้นะครับ ศูนย์ใหญ่เองก็ตอบมาเหมือนว่ามันได้เหมือนกันนะครับ ก็ว่ากันไปครับ เพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ มันก็อาจจะยังแบบแต่ละคนก็เพิ่งจะเรียนรู้ไปผู้ใช้งานเองก็เหมือนกัน ช่างเองก็อาจจะค่อยๆเรียนรู้งานไปนะครับ ซึ่งเรื่องของพวงมาลัยเสียงดัง ผมก็ถูกนัด 3 รอบแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยน เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยช่างบอกว่า ถ้านำไปเปลี่ยนเนี่ยถ้าเป็นพวงมาลัย part เดิมที่ใส่อยู่ตอนนี้นะเคยเปลี่ยนให้ลูกค้าแล้วยังมีเสียงเหมือนเดิมก็โอเคผมไม่เปลี่ยนนะครับ รอบ2นัดปุ๊บช่างบอกว่าพวงมาลัยยังก็คือยังไม่เสร็จ ในตัวของ part ใหม่ยังไม่เสร็จก็โอเคนะครับ ผมก็เลยติดต่อเข้าไปที่ทาง Isuzu Thailand ทาง Isuzu Thailand นะครับ โทรมาเลยนะครับ เรียกว่าโอเคมากนะครับมาคุยเรื่องของพวงมาลัยบอกว่าทาง Isuzu เองเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจนะ ตอนนี้เนี่ยมันติดโควิดด้วย เรื่องของการพัฒนาซึ่ง Isuzu เองเนี่ยเข้าไปพัฒนาร่วมกับผู้ที่ผลิตเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ part ตัวใหม่เนี่ยออกมาดี ถ้าเกิดว่าใช้ตัวเก่าเนี่ยถ้ามันยังเกิดเสียงอยู่ลูกค้าจะเสียเวลานะครับ ให้ทนใช้ตัวนี้ไปก่อน ซึ่งการที่เกิดเสียงดังเนี่ยรับรองว่าไม่มีปัญหากับการขับขี่แน่นอน เป็นแค่ปัญหาจุกจิกกวนใจก็คือในเรื่องของเสียงนะครับ อาจจะทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความหงุดหงิดอะไรพวกนี้นะครับรำคาญ Isuzu เองบอกว่ายังไงเนี่ยขอให้ลูกค้าทนอีกสักนิดนึงนะครับ หลังจากโควิดจบไปแล้วเนี่ยคิดว่า part ตัวใหม่จะมาให้กับลูกค้าแน่นอน และอีกอย่างหนึ่งก็รวมไปถึงเรื่องของสะท้อนหน้าจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ iOS หรือว่า Android นะครับ ซึ่ง Android เนี่ยผมเคยลองกับช่างแล้วเนี่ยสามารถที่จะสะท้อนหน้าจอขึ้นมาได้ โดยที่ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลย แต่ว่า iOS นะครับ iPhone เนี่ยมันยากมากทำจนเราหงุดหงิดนะครับ ซึ่งล่าสุดผมก็ถามไปทาง Isuzu Thailand ก็ตอบว่าต้องมีการเสียบสายนะครับ ซึ่งเป็นสายลิงก์นะครับของ iPhone เองนะครับ แล้วก็จะสามารถใช้งานได้ แต่ผมก็เคยเสียบเข้าไปแล้วนะครับ หลังจากที่ไปอัปเดตซอฟต์แวร์มาใหม่นะครับ เสียบเข้าไปก็รู้สึกว่าพอเข้าในระบบต่างๆนะครับ มันก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมครับทีนี้ผมอยากจะทำให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่ง นะครับ ทำคนเดียวนะครับ คือภาพอาจจะไม่ได้สวยงามนะครับ เหมือนกับที่ผมเคยบอกหลาย ๆ ครั้งว่าเรามารีวิวกันแบบบ้านๆนะครับ เราคือผู้ใช้จริงนะครับ เราไม่ได้ทำเพื่อที่จะเอายอดไลค์ <laughs> ยอดแชร์อะไรนะครับ เป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นจริงแล้วทุกคนเนี่ยจะได้มาแชร์ร่วมกันนะครับว่าเฮ้ยทุกคนใช้เนี่ยเจอปัญหาเหมือนกับผมไหมนะครับ ถ้าเจอปัญหาเราก็มาแชร์ร่วมกันอ่ะตอนนี้ผมเสียบเข้าที่ iPhone เรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็จะไปที่ผมเข้าหาเมนูก่อนนะโทรศัพท์เนี่ยครับ เข้าไปที่Mirror Link หรือว่า Miracast นะครับ แล้วมันสามารถที่จะลิงก์ภาพเนี่ยผ่านสาย คือทางศูนย์จะว่าคือต้องเสียบสายเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นระบบAndroid เนี่ยผมไม่ได้เสียบสายนะครับ ผมต่อเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือใช้ระบบต่อที่ไร้สายนะครับ ภาพสามารถขึ้นมาที่หน้าจอได้เลยอ่ะโอเค ผมจะเสียบสายนะครับ คือตอนนี้เนี่ยอัปเดตมาใหม่แล้วนะ ซึ่งวันนั้นเนี่ยไปอัปเดตหลายหัวข้อเหมือนกันประมาณสัก 4-5 อย่างนะครับ ที่ทางศูนย์ทำให้ คือทำให้มันหมดเลยนะครับ เรื่องหน้าจอบ้างเรื่องเบาะที่ต้องเปลี่ยนสายไฟคือประมาณ 4-5 อย่างนะครับ ใช้เวลานานเหมือนกันอ่ะทีนี้เรามาทดลองใช้นะครับ Mirror Link นะครับว่าจะใช้ได้ไหมผมกดเข้าไปนะครับ กรุณาเชื่อมต่อ iPhone ของคุณนี่ครับ จะขึ้นมาแบบนี้ ซึ่งสายผมก็เสียบอยู่นะเอาผมจะลองปลดล็อกโทรศัพท์ของผมนะปุ๊บผมปลดล็อกแล้วครับปลดล็อกแล้วผมกดใหม่ คือเขาไม่ให้อะครับเขาคือตัวนี้มันใช้ได้อยู่แล้วนะครับ Apple CarPlay นะครับอ่ะกำลังเชื่อมต่อสัญญาณ คือมันจะขึ้นอยู่อย่างนี้ครับ เราก็จะนั่งรออยู่แบบนี้แหละ ไม่รู้ว่าจะเชื่อมต่อจนถึงเมื่อไหร่ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ จะขึ้นอยู่อย่างนี้แหละนะครับ เนี่ยนั่งอยู่เงี้ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าจะถึงเมื่อไหร่ หรือว่าต้องกดอะไรที่ iPhone เราบ้างหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะคือตัวนี้เราทำแบบบ้านๆไม่ได้มีความรู้พื้นฐานอะไรนะครับ ว่ามันจะใช้งานแบบยากหรือง่ายขนาดไหนนะครับ เนี่ยซึ่งกำลังรอการเชื่อมต่อ ผมก็ไม่รู้ว่าผมต้องเชื่อมต่อมันยังไงเนี่ยครับสมมติว่าผมไม่รอผมแบ็กกลับ โอ้ย Mirror Link ตอนนี้ใช้ไม่ได้นะครับ Apple CarPlay โอเคแหละ ตัวนี้มา แต่สิ่งที่เราต้องการคือการลิงก์ภาพจากโทรศัพท์ขึ้นหน้าจอนะครับคือตัวนี้เนี่ยใช้ได้ตามปกติอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ผมต้องการคือลิงก์หน้าจอ ที่โทรศัพท์แล้วมาที่หน้าจอรถของเรานะครับ อย่างเราจะดู YouTube ดูอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ ซึ่งมันสามารถดูได้เนี่ยพอลองทำแล้วเนี่ยมันไม่ได้นะครับ นะครับ Apple CarPlay Bluetooth อ่ะมาที่โทรศัพท์ใหม่ ตอนนี้ Mirror Link ไม่ได้แล้วครับ กดเข้าไม่ได้แล้ว มันอาจจะมีปัญหาที่สายหรือเปล่าเรื่องของสายแท้สายเทียมอะไรแบบนี้ มันก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าทุกครั้งอ่ะ อย่างวันที่ผมเอารถออกจากศูนย์ล่าสุดที่มีการอัปเดตแล้ว ผมเสียบสายเข้าไปแล้วผมมากดนะครับ Mirror Link คือจะขึ้นกระพริบตลอดนะครับกระพริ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 บตลอดเลย ไม่สามารถที่จะกดปุ่มยอมรับหรือว่าไม่ยอมรับได้นะครับ จะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไงนะครับตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็คือปกติเอาโอเคแหละ สามารถใช้งานได้ แต่มันไม่ใช่โจทย์ที่เราต้องการ <laughs> คือมันไม่ตอบโจทย์นะครับ โจทย์เราก็คือเราอยาก เนี่ย เราอยากได้ตัวนี้ อันนี้ค้นหาปุ๊บ เนี่ยนะครับ อยากได้ตัวนี้ ก็กำลังเชื่อมต่ออยู่ตลอดเวลา นะครับ สาเหตุเป็นเพราะอะไรก็ไม่ทราบ เดี๋ยวผมจะนำเคสนี้เนี่ย ไปถามที่ Isuzu เหมือนกันนะครับว่าผมจะแก้ไขยังไง นะครับ แต่ก็ใช้แก้ไขไปเรื่อยๆแหละนะครับยังไงก็นะครับ ใครที่เข้ามาชมนะคนที่ใช้ Isuzu ตัว 2020 นะครับ จะได้ทราบว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ย ทาง Isuzu ทำการแก้ไข ซอฟต์แวร์ในเรื่องของหน้าปัดแล้วก็วิทยุในตัว Isuzu 2020 เรียบร้อย ใครที่มีปัญหานำรถเข้าไปที่ศูนย์ แล้วก็ทำการอัปเดตได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องของพวงมาลัยนะครับที่มีเสียงตอนนี้ใครที่เจอ ยังไงนะครับรออีกสักนิดนึงตามที่ Isuzu แจ้งมานะครับ ว่า ให้ผ่านพ้นในเรื่องของโควิดไปก่อนนะครับรับรองว่า แก้ไขแล้วก็ดูแลลูกค้า แน่นอน ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับ ฟรีทุกอย่างด้วยนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ แค่ทนรำคาญอีกสักนิดนึง ซึ่งผมรำคาญมาหลายเดือนแล้ว <laughs> ตอนนี้มันดังมากนะกึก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 ตลอดเลย ดังจริงๆนะครับ หลายๆท่านคงจะเจอแหละนะครับ เอาเป็นว่านะครับใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับเรียนเชิญนะครับติดต่อ ศูนย์บริการใกล้บ้านคุณเพื่อทำการอัปเดตซอฟต์แวร์ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหม ป่านนี้ก็ยังกำลังรอการเชื่อมต่ออยู่ <laughs> ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับยังไงนะครับฝากไว้ด้วยละกันสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ติดตามผมอยู่นะครับเข้ามาชมแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปด้วยละกันว่าตอนนี้ Isuzu เองทำการแก้ไขซอฟต์แวร์ได้เรียบร้อยแล้ว แต่การใช้งานจะ 100% หรือเปล่า ไม่รู้เช่นกันเพราะผมเพิ่งจะอัพมาได้วันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์วันนี้ 3 วันนะครับ ถ้าเกิดว่ามีปัญหายังไงต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาแชร์กันนะครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ